ครับ
อนาคตค่ะตรงนี้ เพราะว่าคนจะยังจำแบบ part นี้อยู่
จริงๆแล้วพี่กล้วยก็คือเคยอยู่ประจำวงไหนมาก่อนครับ มีคนคอมเมนต์เข้ามาอ่ะอาจจะมีคนรู้จักอยู่แล้วและวันนี้อาจจะมีคนยังไม่รู้จัก
ค่ะ
ถือว่าเป็นการแนะนำตัวไปเลยเนาะ
ได้ค่ะวงแรกที่เข้ามาอยู่หมอลำนะเป็นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
คุณเคยอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาก่อน
อยู่กับพี่วัดศิวดลมาก่อนค่ะ
เฮ้ย แล้ววงไหนอีกครับ
แล้วก็วงศิลปินภูไทยค่ะ
ศิลปินภูไทยด้วย
ค่ะแล้วค่อยมาระเบียบวาทศิลป์
ระเบียบวาทศิลป์
ใช่
เอาก็คือหลายบ้านหลายเท และวันนี้คุณมาอยู่ที่
โตเกียวมิวสิกค่ะ
ซึ่งมันแตกต่างจากคำว่าสาวน้อย ศิลปินภูไทย ระเบียบวาทศิลป์แต่ที่นี่คือโตเกียวมิวสิก
ใช่ค่ะ
ดินแดนแห่งดราม่า
หนูไม่กินกุ้งนะคะหนูแพ้กุ้งหนูกินแต่ปูค่ะ
อะไรนะ
หนูแพ้กุ้งหนูกินแต่ปูค่ะ
ต่อไปนี้เวลาฉันจะใกล้กล้วยเบญกมลฉันจะแต่งหญิง
ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ และก็พลิกล็อกมากๆสำหรับการหวนเวที ของ นางเอกหน้าหมวย กล้วย เปรมกมล สวัสดีครับสวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับเพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ กะ เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อย นะครับสำหรับ นักร้องคนใหม่ นางเอกคนใหม่ ของค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับนั่นก็คือ ตัวแม่ ตัวแรง และกะที่สำคัญน้ำซุ่มน้ำเสียงบ่ธรรมดานางเอกหน้าหมวย กล้วยเปรมกมล อย่างที่ฮู้ครับ FC ครับตอนแรก ผมก็เห็นโปสเตอร์ ที่เป็นรูปเงา นะครับ ที่ทางค่ายโตเกียวมิวสิกเพิ่นได้บอกว่าคืนนี้ เปิดตัวนางเอกคนใหม่ นะครับ และก็มีทั้งเพจหลายเพจก็เอารูป น้องปิวประภาพร มาเทียบเงากันมึง หลายคนฟันธง หลายคนบอกว่าต้องเป็นคนนี้แน่นอน พอหอดเวลากลุ่มปิด พอหอดการเปิดตัวอย่างที่บอกครับ พลิกล็อก และก็ เซอร์ไพรส์มากๆ ปรากฏว่า เป็นน้องกล้วยครับ น้องกล้วยคือใคร คลิปที่เปิดให้ ฟัง ตอนต้นคลิปนะครับน้องก็ระบุชัดเจนว่า ผ่านประสบการณ์เคยอยู่คณะ หมอลำ วงใดบ้าง แต่ที่อยู่นานที่สุดถ้าผมจำบ่ผิดนะครับเป็นระเบียบวาทศิลป์ นะครับ มองเป็น ที่ที่สร้างชื่อสร้างเสียง ให้คนรู้จัก นะครับ น้องกล้วย มาอย่างยาวนาน นะครับ เพิ่นกะ คุกคีนะครับอยู่ในวงการหมอลำกะ โดนเติบสะของประสบการณ์นะครับความสามารถ นะครับ ล้นเหลือล้นหลามดีครับ โดยเฉพาะ เพลงนะครับ ที่ ประทับใจแล้วก็ FC ฟังยามไหน ม่วนยามนั้นโดยเฉพาะเพลงผัวมานี่ น้ำซุ่มน้ำเสียงน้องกล้วยนี่บ่ธรรมดาครับ FC ต้อง ไปฟัง นะครับมือ ที่เพิ่นเล่นคอนเสิร์ตต้องไปฟังนะครับเนื่องจากผมกะ ฟังหมอลำหลายคณะนะครับก็สิฮู้ว่านักร้องคนนี้คนนี้เป็นจังไดแต่สำหรับน้องกล้วยนะครับ เวลาฮ้องเพลงผัวมานี่ม่วนอีหลีครับ เข้าถึง นะครับจน ได้รับฉายานะครับ ตัวแม่ตัวหม่ำนะครับ ของจริงของแท้นี่แหละครับจะมาเติม นะครับมาเติมเต็มค่ายโตเกียวมิวสิกในรูปแบบ ที่ น้องกล้วยอาจจะถนัดนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวรอมึงผลงานของน้องกล้วยครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับตั้งค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับที่ได้ ศิลปินมีคุณภาพอีกคนหนึ่งนะครับมาเติมเต็ม นะครับทัพโตเกียวมิวสิกนะครับให้ มีกระแสและก็มีชื่อมีเสียงมากยิ่งขึ้นนะครับหลายคน FC โตเกียวมิวสิกอาจจะบ่ค่อยหูจักน้อง กล้วยปานใดนะครับแต่ว่า สิ่งที่ประสบการณ์ที่น้องนะครับผ่านหลายเวทีมา และกับถือว่าเป็นตัวท็อป ของค่าย หรือคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์นะครับ แฟนคลับเพิ่นก็หลายเติบล่ะครับ ในบรรยากาศที่เพิ่น อยู่ระเบียบวาทศิลป์นะครับมื้อนี้นะครับ ได้ขึ้น ได้หวนเวทีมาอยู่กับโตเกียวมิวสิกภายใต้การนำและก็ภายใต้การบริหารของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผมก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ล่ะครับเซอร์ไพรส์แล้วก็พลิกล็อกนิดๆนะครับได้ใจกะยากที่บอกแหละผมคิดว่า นะครับเป็นน้องปิวอีดี FC หลายคนก็ คิดจังซั่นนะครับแต่มื้อนี้ก็ปรากฏชัดมื้อนี้ก็ ระบุชัดเจนนะครับว่าเป็นน้องกล้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ ค่ายโตเกียวมิวสิกส่วนงาน on tour งานคอนเสิร์ตเฮาคอยไปเบิ่งผลงาน นะครับรวมถึงบรรยากาศในกลุ่มปิดนะครับโดยเฉพาะค่ำคืนที่ผ่านมา การเปิดตัวเพิ่นนะครับ ความสนุกสนาน หวังว่า FC คงจะได้เห็นนะครับและก็ได้สัมผัส ในอิริยาบถของกลุ่มปิด สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ถืกใจบ่ถืกใจ FC รู้จักไม่รู้จักจังไดคอมเมนต์กันเข้ามาแต่ผมรับประกันฟันธงคนนี้กะบ่ธรรมดาครับ นางเอกหน้าหมวย กล้วยเปรมกมล บ่ธรรมดาครับน้ำซุปน้ำเสียงการหลอกการล่ำ บ่ต้องห่วงครับสบายสบาย นี่แหละครับจะมาเติมเต็ม การแสดงบนเวที ในรูปแบบต่างๆตามสคริปต์ ที่ทางผู้บริหารค่ายโตเกียวมิวสิกได้วางไว้ ถือว่าเป็นงานสบาย งานที่น้องกล้วยนะครับเพิ่นได้มีประสบการณ์มาอยู่แล้วบนเวทีใหญ่ๆฉะนั้นแล้วมื้อนี้มาอยู่กับ โตเกียวมิวสิก ก็ขอให้ปังๆนะครับ เป็นที่รู้จักของ FC มากๆหลายตาโดยเฉพาะ FC โตเกียวมิวสิกหลายคนที่ยังบ่ฮู้จักน้องกล้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะได้เห็นการแสดงบนเวทีของเพิ่นนะครับมารอติดตามกัน นะครับตอนคลิปนี้นำเสนอข้อมูลข่าวสารประมาณนี้นะครับคือเก่าคือเดิมครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ